นะครับ ทีนี้เราจะมาต่อกันนะครับในเรื่องของการหาเขาเรียกว่านะ เป็นเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณของมุมนะครับ เราจะมาทวนคาบที่แล้วอีกไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวแชร์หน้าจอแป๊บนะครับคราวแล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการแปลงหน่วยนะครับ หน่วยมันมี2หน่วยเนอะนะครับ ก็คือองศากับเรเดียน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณสามารถรู้ตรงนี้ได้ว่าถ้าเราต้องการแปลงองศาเป็นเรเดียนน่ะเราก็แค่เอามุมที่เราต้องการน่ะ องศาที่ต้องการน่ะไปคูณด้วยพายส่วน180มันก็จะออกมาเป็นเรเดียนแล้ว หรือถ้าคุณรู้ว่าเราต้องการแปลงเรเดียนเป็นองศา ถ้าคุณรู้ว่าโอเคเรเดียนที่เราต้องการเนี่ยถ้าอยากแปลงนะ เอาไปคูณด้วย180ส่วนพาย มันก็จะออกมาเป็นองศา อันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ และเราก็ลองหัดแปลงค่าไปมาแล้ว ทีนี้สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยคืออย่าลืมเรื่องของเลขยกกำลังไม่ใช่ยกกำลังเขาเรียกว่าอะไรนะองศาเนาะ เพราะองศาเนี่ยคนมักจะลืมเขียนไอ้นักหิตนึกหิตอะไรเนี่ยไอ้ที่เป็นวงกลมวงกลมข้างบนเนี่ย เพราะถ้ามันไม่เขียนเนี่ยความหมายมันจะผิดเลยนะครับ มันจะไม่ใช่องศาแต่มันจะกลายเป็นตัวเลขธรรมดานะเพราะฉะนั้นอยากให้ดูให้ดีด้วยนะครับ ตรงนี้ทีนี้เรามาดูข้อ4มันเป็นโจทย์บ้าง มันเอาองศากับเรเดียนเนี่ยไปประยุกต์ในเรื่องของโจทย์แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับ มีมุม3มุมแน่นอนรูปสามเหลี่ยมก็ต้องมี3มุมนะมีขนาดมีเขาให้มา2มุมว่ามุมหนึ่งขนาด20องศา มุมหนึ่งขนาด5พายส่วน6เรเดียน จงหาขนาดของมุมที่เหลือในหน่วยเรเดียนและองศา แน่นอนมันมี3มุมขาดอีก2มุมมี2มุมขาดอีก1มุมเราอยากทราบมุมนั้นเป็นอะไรทีนี้ปัญหาของเราคือ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็คิดได้เลยนะแต่อันนี้มันอาจจะต้องมีการดัดแปลงนิดนึงเนื่องจากว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันมีทั้งหน่วยองศาและก็หน่วยเรเดียนเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเอาอย่างใดสักอย่างหนึ่งนะซึ่งคนส่วนใหญ่ก็น่าจะถนัดแปลงเรเดียนเป็นองศาเนอะนะครับเพราะฉะนั้นครูขอแปลงก่อนนะจาก5พายส่วน6ถ้าเราแปลงมาองศานะครับเราก็เปลี่ยนพายไป180ก็คือจบแล้วตัดกันคำตอบคือได้150องศานะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหามุมที่เหลือได้แล้ว มุมที่เหลือมีขนาดอย่างที่บอกคือรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมี3มุม มุมภายในรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ180องศา เราก็เอา180ตั้งนะครับลบ2มุมที่เรารู้ก็คือที่โจทย์ให้มา คือ20องศากับ150องศาที่เราแปลงเมื่อกี้โอเคไหมมันก็จะเหลือเป็นคำตอบคือ10องศา เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือเนี่ยมีขนาด10องศานะครับและถ้าเราจะทำ10องศา นะจาก10องศาจะเปลี่ยนเป็นหน่วยเรเดียน เนื่องจากว่าเขาจะตอบสองหน่วยเนอะเพราะตอนนี้เราได้องศาแล้วไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแปลง10องศาให้เป็นเรเดียนมันก็คือเราจะเอา10คูณด้วยจำได้ไหมว่าทำไง เปลี่ยนองศาเป็นเรเดียน เราจะคูณด้วยพายส่วน180นะครับแล้วก็คูณไป คูณด้วยพายส่วน180 0ตัด0คำตอบคือพายส่วน18เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้แล้วว่าขนาดของมุมเนี่ย ถ้าตอบในหน่วยขององศาตอบ10องศา ถ้าตอบในหน่วยของเรเดียนตอบพายส่วน8พายส่วน18เรเดียน โอเคไหมไปต่อนะ ไปต่อนะทีนี้มาดู ข้อนี้จริงๆอ่ะยังไม่ต้องทำก็ได้นะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ลองทำสักหน่อยไหมลองดูแล้วกันนะ เขาบอกว่า A เนี่ยมีขนาดเป็น2เท่าของมุม B นั้นแสดงว่าถ้าเราสังเกต ถ้าเราลองแปลเป็นสมการนะก็คือมุม A เนี่ยมีขนาดเป็น2เท่าของมุม B ก็คือ A ใหญ่กว่า B ถูกต้องไหมแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือผลต่างของ A กับ B เนี่ยมันต่างกันอยู่30องศาเนี่ยแล้วก็แค่เขาให้หามุม C ถูกต้องไหมครับเราก็แก้สมการอ่ะเพื่อหามุม A กับมุม B แล้วค่อยถึงจะรู้ว่ามุม C คืออะไรใช่ไหมอ่ะถ้าสมมติเราเอาถ้าสมมติเราบอกว่าเราจะแทน A เท่ากับ 2B ตั้งชื่อแล้วกันเนาะอันนี้เป็นสมการที่1แล้วกันผู้ได้แทนขอแทนในสมการที่1เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 2b ลบ b เท่ากับ30องศาแสดงว่า b เดียวทันไหมทันไหม b เดียวก็คือเท่ากับ30องศาเพราะว่า 2b ลบ b มันได้ 1b ก็คือ b เดียวโอเคไหมถ้าเราได้มุม b ปุ๊บเราก็สามารถแทนค่ากลับไปได้นะอาจจะจากสมการที่1ก็ได้จากสมการที่1จะได้ว่าเราแทน b ด้วย30องศาเพราะฉะนั้น a ของเราจะกลายเป็น60องศาโอเคไหมนะครับจริงมันง่ายนิดเดียวเองเนี่ยไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นมุม C จะมีขนาดเท่าไหร่ก็คือเอา180ตั้งมันคือมุมสามเหลี่ยมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเนอะ180ลบมุม A กับมุม B ก็คือลบออกจาก30แล้วก็ลบ60มันก็จะเหลือ90องศาเพราะฉะนั้นมุม C เนี่ยมีขนาด90องศา แต่เขาให้ตอบเรเดียนนะครับ เพราะฉะนั้น 90 องศาเนี่ยเราคุ้นมากนะ ก็คือพายส่วน 2 นั่นเอง ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมุม C มีขนาดพายส่วน 2 เรเดียน จบแล้วเห็นไหมไม่ได้ยากกินอะไรเลยนะครับอ่ะทีเนี้ยเรากำลังโฟกัสในเรื่องของการหาค่า ในการหาค่าฟังก์ชันโคไซน์และไซน์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะโฟกัสแต่ตัวที่เป็นเรเดียน ทีเนี้ยครูกำลังพูดถึงหน่วยองศา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำแบบหน่วยองศาเป็น หลักการคือเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอ่ะมาดูให้รู้จักก่อน โอเค มันจะเริ่มต้นที่0ตอนเป็นเรเดียนพายก็เริ่มต้นที่0เริ่มต้นที่จุดนี้เสมอ ถ้าหมุนขึ้นเป็นบวกหมุนลงเป็นลบ องค์หน่วยองศาก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ขอโฟกัสที่ด้านบวกก่อน ถ้าเมื่อก่อนเราหมุนมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้จะกลายเป็น ตรงนี้มาเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราหมุนมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้มันคือพายส่วน2แต่ถ้าเป็นองศามันจะกลายเป็น 90 องศา ถูกต้องไหมนะครับ ถ้าสมมติเราหมุนปุ๊บแล้วมาตกที่ตรงนี้เมื่อก่อนมันคือพาย แต่พอเป็นหน่วยองศามันจะกลายเป็น 180 องศา โอเคไหมถ้าเราหมุนมาถึงตรงนี้เมื่อก่อนมันคือ3พายส่วน2แต่พอเป็นองศามันก็คือ 270 องศา ถ้าเราหมุนกลับมาครบรอบจุดเดิม มันจะกลายเป็นวงกลมหนึ่งก็คือ 360 ถ้าเราเดินทางต่อ สมมุติถ้าเราเดินทางต่อนะ จาก306แป๊บนึงจาก 360 เราเดินทางต่อบวกไป 90 แล้วกลายเป็น 450 เดินทางไปต่อ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 540 เดินทางไปต่อก็จะกลายเป็นบวกอีก90 ก็กลายเป็น 630 แล้วก็บวกอีก90 เป็น 2 รอบก็คือ 720 หรือคือ 2 พายสมัยก่อนนั่นเองนะครับ โอเคนะอ่ะสมัยก่อนถ้าเราตกคอ2หมุนมาแล้วตกคอ2มันคือพายที่ถอยมานิดนึง แต่พอเป็นองศามันก็จะกลายเป็น 180 ลบแอลฟาเมื่อก่อนนี้มันคือพายไง แค่นั้นเอง ถ้าอยู่คนละ3มันคือพายบวกแอลฟาตรงนี้มันก็จะกลายเป็น 180 บวกแอลฟาแล้วก็สุดท้ายข้อ4คือเมื่อก่อนคือ2พายลบแอลฟาเพราะฉะนั้นตอนนี้มันคือองศามันก็เลยกลายเป็น 360 องศาลบแอลฟานะครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็ยังคงเหมือนเดิมอ่ะโอซานต้าคอสทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเพียงแค่เปลี่ยนจากพายมาเป็นองศาแค่นั้นเองนะครับทีนี้เราลองมาทำโจทย์ดูสัก2ข้อแล้วกันเนาะ สัก2ข้อดูว่าเป็นยังไงนะครับ ข้อ 6.2 อย่างที่บอกเวลาทำมาอยากให้ค่อยๆทำนะอย่าทำไปทีเดียวเดี๋ยวมันจะผิด โอกาสผิดมันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นให้แยกทำทีละก้อนอ่ะหรือทีละตอนที่ครูพยายามชอบพูดเหลือเกินเลยนะอ่ะดูตอนแรกก่อนนะครับ cos ลบ225 องศา หลักการเหมือนเดิมจำได้ไหม cos ลบได้ cos บวกไซน์ลบได้ลบไซน์อาจจะแป๊บนึงนะครูได้เขียนไว้ไหมอ่ะไม่ได้เขียนจำได้ไหมขั้นตอนแรกคือ ดูก่อนว่าเป็นลบไหมถ้าเป็นลบ cos ลบมันได้ cos บวก มันก็เลยจะกลายเป็น cos 225 องศา ต่อไปเกินรอบไหม ถ้าเกินรอบของเรเดียนมันคือ2พายแต่ตอนนี้เรากำลังโฟกัสองศา เราก็เลยจะต้องดูว่าครบรอบมันก็คือ360 องศา แต่นี้มันไม่ถึง เพราะฉะนั้นไม่ต้องตัดรอบคิด quadrant ได้เลย นี่อาจจะต้องมี skill นิดนึง225ตรงไหน ตรงนี้คือ180 องศา ตรงนี้คือ270นั้นแสดงว่ามันตกอยู่ระหว่างนี้ก็คือ quadrant ที่3โอเคไหมตรงนี้มันคือ Q3 นะครับ ถ้า Q3 มันคือ180ที่เกินมา มันก็เลยจะกลายเป็น180 องศาบวกกับเท่าไหร่ถึงได้225ก็คือ45และสุดท้ายเราก็เอา45นั้นนำมาใช้เลย แต่ต้องคิดนิดนึงว่า cos ใน quadrant 3มีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบ โอ้ไซน์ต้าเป็นบวกที่เหลือเป็นลบนั้นแสดงว่าตรงนี้เป็นลบ มันก็เลยจะกลายเป็นลบ root 2ส่วน2โอเคไหมแล้วครูก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเมื่อไหร่เจอโจทย์ที่มันยกกำลังสองอ่ะยังไม่อยากให้ทำกำลังสองไปเลยเพราะมันจะมีโอกาสที่มันจะพลาดในกรณีที่ค่าไซน์มันเป็นลบนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ทำคือค่อยๆไปคือหาแค่ไซน์กำลังหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแทนค่าตอนท้ายโอเคไหมเอาแค่ไซน์กำลังหนึ่งพอนะครับไซน์150 องศาเป็ดมีลบไหมไม่มีเกินรอบไหมไม่เกินตก quadrant ไหน150คือเกิน90แต่ไม่ถึง180อยู่ quad 2เพราะฉะนั้น quad 2หน้าตาคือ180ที่ถอยมาเท่าไหร่ถึงได้150ก็คือ30นะแล้วเราก็ดึง30เนี่ยมาใช้ได้เลย แต่อย่างที่บอกคือต้องคิด quadrant ก่อนด้วยไซน์ quadrant 2โอแซนไซน์เป็นบวกเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรมากไซน์30ก็จะกลายเป็น1ส่วน2นะครับเพราะฉะนั้นเราแทนค่าโจทย์นะแทนค่าโจทย์ไม่ใช่อยู่ดีมาเขียนเลยนะว่าเอานี่บวกนี่ยกกำลังสองอะไรเงี้ยแล้วไม่เห็นมีการเกริ่นนำเลยว่าคืออะไรมันต้องเกริ่นนิดนึงนะเพราะฉะนั้นจากโจทย์ตัวนี้เราจะได้ว่ามันคือลบรูท2ส่วน2นะครับที่บวกอยู่กับ 1ยก1ส่วน2ยกกำลังสองก็คือ1ส่วน4ถ้าเราจับทำส่วนมันเท่ากันมันก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับก็คือทำครนนั่นเอง ให้เป็นส่วน4เหมือนกันเนี่ยจบแล้ว มันไม่มีอะไรยากเลยมันก็คือทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากหน่วยองศาเปลี่ยนจากเรเดียนมาก่อนที่มันพายๆมาเป็นองศาแค่นั้นเอง โอเคไหม อ่ะไปกันต่อข้อนี้ขออนุญาตข้ามไปแล้วกันเนอะไปทำข้อนี้ดีกว่าข้อนี้มันมีครบเลยเนี่ย sec cosec cot เนี่ย โอเคนะค่อยๆไปนะครับเอาขออนุญาตทำไปเลยได้ไม่เสียเวลา cosec ร้อยลบ120องศา cosec ลบ cosec คือส่วนกลับของไซน์นะไซน์ลบได้ลบไซน์ cosec ลบก็ต้องได้เป็น ลบ cosec 120องศา120ครูทำจนแม่นแล้วครูจะตอบได้เลยว่ามันไม่เกินรอบแล้วมันก็อยู่ควอสอง ถ้าควอสองมันก็จะคือ180ถอยมาเท่าไหร่ถอยมา60ถูกต้องไหม นะครับเราก็จะดึง60นั้นมาใช้เลย อย่าแป๊บนึงนะ เราก็จะดึง60นี้มาใช้เลยเพียงแต่ว่า cosec ในควอสอง cosec ก็คือไซน์ไซน์ควอสองมีค่าเป็นบวกเพราะฉะนั้นก็คือ cosec ก็เป็นบวกเหมือนกันแต่เราไม่ใช่เปลี่ยนตรงนี้เป็นบวกนะพอลบตรงนี้มาจากการดึงออก แต่ไอ้บวกเมื่อกี้คือ cosec ใน quadrant สองเป็นบวกเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็จบแค่นี้ นะครับถ้าหาคำตอบ cosec คือส่วนกลับของไซน์ไซน์60คือ ไซน์60คือ root 3ส่วน2เพราะฉะนั้น cosec ก็เลยกลายเป็น2ส่วน root 3บางคนอาจจะทำให้ส่วนไม่ติดกลเลยก็ได้เพราะครูเคยบอกตลอดว่าเฮ้ยพยายามอย่าให้ส่วนติดกลนะไม่ใช่พยายามเวลาตอบต้องตอบส่วนไม่ติดกล เพราะฉะนั้นทีนี้ครูจะค้างไว้เพราะว่ามันอาจจะตัดกับตัวอื่นได้เพราะมันคูณกันหมดเลยครูก็เลยทิ้งไว้ก่อนแต่ใครอยากทำเลยก็ได้เหมือนกัน นะครับ ต่อไป sec 300องศา เป็นลบไหมไม่เป็นไม่ต้องซีเรียสเกินรอบไหม360ไม่ถึงตกเพราะไหนถ้าคุณมี sense เนอะ270กับ300มันอยู่ตรง มันอยู่ระหว่างนี้มันคือควอสี่ ถ้าควอสี่มันก็คือ360ที่ถอยมาเท่าไหร่ถอยมา60องศา ถูกไหม นะครับแล้วเราก็เอา60มาใช้ quadrant 4ค่า sec เป็นไร sec ที่คือส่วนกลับของ cos โอ theta cos quadrant 4 cos เป็นบวก sec ก็ต้องเป็นบวกเพราะฉะนั้นก็ตอบ sec 60เลยนะครับcos 60องศามันได้1ส่วน2 cos 60องศาได้1ส่วน2เพราะฉะนั้น sec ก็จะได้เป็น2ส่วน1ก็คือ2นั่นเอง นะครับ โอเคนะ อ่ะต่อไป cot 240 องศา นะ เป็นลบไหมไม่เป็น เกินรอบไหม ไม่เกิน ตก quadrant ไหน ไม่ถึง 270 แต่เกิน 180 มันคือ quadrant 3ถ้า quadrant 3ก็คือ 180 เกินมาเท่าไหร่ เกินมา 60 โอเคไหมครับ แล้วก็ดึง 60 ไปใช้เลย แต่ว่าอันนี้มันคือ quadrant ที่ 3 cot คือส่วนกลับของ tan tan quadrant 3โอ sin theta tan เป็นบวก cot ก็ต้องเป็นบวก เพราะฉะนั้น tan 60 tan 60มันคือ root 3ส่วน1เพราะฉะนั้นcot 60ก็เลยกลายเป็น1ส่วน root 3เห็นไหมเดี๋ยวมันจะตัดกันได้หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งคือ cot ลบ495 องศา โอเคไหม cot คือส่วนกลับของ tan tan ลบได้ลบ tan cot ลบก็ต้องได้ลบ cot นะครับ ลบ cot 495 องศา ถ้าเราสังเกต 495 มันเกิน 360 แสดงว่ามันเกินไป 1 รอบก็คือเกินไป360 องศา เราจะตัดรอบที่เกินนั้นทิ้งไปก่อนนะครับ มันก็จะกลายเป็น 360 บวกกับลองบวกดูอะไรเอ่ย ก็เป็น 100 เท่าไหร่ 35 ไหม ใช่ไหมส่วนไอ้เกินรอบเลยก็คือตัดทิ้งได้เลยนะครับ มันก็จะเหลือเป็นลบ cot 135 องศา ซึ่ง 135 มันคือ quadrant ที่ 2 ก็คือ 180 องศาลบกับเท่าไหร่ ถึง 135 ก็คือลบกับ 45 นะครับ ขอแยกเขียนลงมาเนอะที่ไม่พอแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ได้เป็นลบ cot 45 องศา แต่เราต้องคิดก่อนว่าเนี่ยมันคือ quad 2 quad 2ค่าไซน์เป็นบวกที่เหลือเป็นลบ นั้นแสดงว่า cot ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบ ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นลบกับลบ cot 45 ลบตัวหนึ่งมาจากการดึงออกตัวหน้า ลบอีกตัวหนึ่งคือค่า cot ใน quadrant 2นะครับ เพราะฉะนั้น cot cot ลบลบเป็นบวกใช่ไหม cot 45แทน45ได้1 cot 45ก็คือ1ส่วน1ก็คือได้1เหมือนกัน ทีเนี้ยเราจะเห็นว่าโจทย์มันยาวนะใครจะเขียนโจทย์อีกรอบหนึ่งแล้วตอบเท่ากับก็ได้ หรือจะเขียนว่า แทนค่าโจทย์ได้เป็น ก็จับแทนค่าไปเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ2 root 3คูณกับ2แป๊บนึงนะ คูณกับ2เขียนแบบเด็กน้อยแล้วกัน แล้วก็คูณกับ1ส่วน root 3แล้วก็คูณกับ1นะครับ เพราะฉะนั้นข้างบนเศษเอาเศษคูณกันจะได้เป็นลบ4ถูกต้องมา root 3คูณ root 3ได้3ข้อนี้คำตอบคือลบ4ส่วน3 โอเคไหมครับ พอจะเข้าใจไหม ว่าทำยังไงนะครับ ทีเนี้ยอย่างที่บอกอะว่ามันจะได้ไม่ได้ยังไงเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า มันก็แล้วแต่คนด้วยถูกต้องไหมแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องมีก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ ความแม่นในเนื้อหานะครับ ถ้าคุณแม่นยังไงคุณก็ทำได้อยู่แล้ว โอเคไหม ตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราไปกันต่อนะ เพราะว่าเวลามันเหลืออยู่พอสมควร โอเคนะครับ ทีนี้มันก็จะมีโจทย์อีกประเภทหนึ่งคือโจทย์อันนี้ขออนุญาตข้ามนะจริงมันคือการบ้านแหละ ไปทำเอง อ่ะส่วนอันนี้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือ อยากรู้ว่าเซตาเนี้ยมันตกใน quadrant ไหน เพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆคือดูจากค่าแหละ อย่างอันเนี้ย cos เป็นลบ คือเรามีคาถาของเราที่ครูพยายามจะพูดบ่อยๆนะครับ ก็คือ O แซนตา cos ที่ครูว่าเนี่ยคือตัวที่เป็นบวกหมดเลย โอเคไหมเพราะฉะนั้นคุณดูตัวแรก cos มีค่าเป็นลบที่ quadrant ไหน ถ้าตรงนี้เป็น cos เป็นบวกแสดงว่า cos เป็นลบที่ quadrant 2กับ quadrant 3ไซน์เป็นบวก quadrant ไหน ก็นี่ไง1กับ2อะไรแบบนี้เป็นต้น นะขอไซน์อีกอันหนึ่งอะ tan มีค่าเป็นลบเพราะฉะนั้นตรงนี้ tan เป็นบวกใช่ไหม tan เป็นลบก็คือ2กับ4อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเลย โอเคไหมมาดูโจทย์กันต่อ ทีนี้โจทย์ตรงนี้ก็จะมีความนิดนึง แต่ไม่ได้ยากกินอะไรมากนะครับ ขออนุญาตดูตัวอย่างที่ 9 ก่อน เขาบอกว่าเขาให้ค่าไซน์มาเป็นลบ โดยที่เซตาอยู่ระหว่างมุมตรงเนี้ย เขาถามหาว่าเซตาเนี้ยคืออะไร ทีนี้ถ้าเราลองมาสังเกตช่วงที่โจทย์ให้มาก่อนว่ามันเป็นยังไง เราลองวาดแกนวาดกราฟดูก็ได้ 180 ถึง 270 180 อยู่ตรงนี้ 270 อยู่นี่ เพราะฉะนั้นมันคือตรงนี้ พูดง่ายๆมันคือ Q3 ซึ่ง Q3 เนี่ยค่าไซน์มันเป็นลบอยู่แล้ว ถูกต้องไหมอ่ะ ทีนี้พื้นเพเราเดิมก่อนหลักการคิดง่ายๆ คือ พื้นเพเดิมอย่าเพิ่งสนใจเครื่องหมายลบ เพราะเครื่องหมายลบมันคือค่าที่มันตกใน quadrant 3ไซน์อะไรได้1ส่วน2อ่ะ เราคิดแบบ quadrant 1ก่อน ถ้าอันนี้คือจริงๆมันไม่มีวิธีทำนะแต่ครูพยายามจะเขียนให้คุณเข้าใจได้ ถ้าเราคิดแบบ quadrant 1เราจะได้ว่าไซน์แป๊บนึงนะ ถ้าเราคิดแบบ quadrant 1ไซน์อะไรเอ่ยได้1ส่วน2คำตอบคือไซน์30 องศา และโจทย์ก็ให้ช่วงมาเป็นองศา เพราะฉะนั้นเวลาตอบก็ต้องตอบเป็นองศา อ่ะ คือ 30 แต่ข้อนี้มันไม่ใช่คำตอบ เพราะอะไร เพราะเขาต้องการคำตอบที่อยู่ใน quadrant นี้คือ quad 3 ถ้าอยู่ quad สามเซตานี้จะกลายเป็นอะไร อย่างที่บอก quadrant สามมันคือเลย180มา มันก็เลยจะกลายเป็น180องศาบวกกับ30องศานะครับ ก็คือเอาตัวนี้แหละมาเข้านิยามเลย quadrant สามเพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็เลยจะตอบเป็น210องศาคำตอบอยู่นี้นะ อันนี้คือหลักการคิดเบื้องต้น แล้วเอามาดูว่าตก quadrant สามมันตอบอะไร โอเคไหมเนี่ย ตอบแค่นี้เลยนะ ให้องศาตอบองศา โอ้โทษโทษโทษให้องศาตอบองศา ถ้าเป็นโจทย์อันนี้ให้เรเดียนนั้นแสดงว่าเวลาตอบก็ต้องตอบแบบเรเดียนแล้วลองวาดแกนดูก่อนมันเป็นยังไง ข้อนี้ เขาบอกเขาต้องการพายพายอยู่ตรงนี้3พายก็คือเราเดินทางมาถึงตรงนี้คือ2พาย3พายก็คือกลับมาที่เดิม แล้วไงต่อค่า cos มีค่าเป็นบวก ค่าเป็นบวกเพราะนั้นไหน cos เป็นบวก โอ้ ไซน์ต้า cos คือตรงนี้กับตรงนี้ ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันคือ quad หนึ่งกับ quad สี่ถ้า quad หนึ่งอะถ้าสมมติเราตอบเนอะอะตอนที่มันอยู่ quad หนึ่ง cos อะไรเอ่ยได้รู้2ส่วน2คือ cos 45องศา แต่อย่างที่บอกคือต้องตอบในรูปของพายมันก็คือพายส่วนสี่ถูกต้องไหมถามว่าเราตอบพายส่วนสี่เลยได้ไหมเพราะมันอยู่ใน quadrant หนึ่งนี่มันก็ใช้ได้นี่คำตอบคือมันมีค่าเท่านี้จริง แต่มันไม่อยู่ในช่วงนี้ไอ้ quadrant ตรงไอ้ quadrant หนึ่งตรงนี้มันเกิดจากการที่เราเดินต่อจากพายมา คือมันเกินรอบมาแล้วกลับมาที่ quadrant หนึ่งเพราะฉะนั้นมันจึงตอบตัวนี้ไม่ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นไอ้ quad หนึ่งที่เป็นคำตอบเนี่ยไอ้ quad หนึ่งตรงนี้อ่ะครูพยายามจะโยงให้เห็นด้วยอ่ะไอ้ quad หนึ่งตรงนี้มันคือเกิดจากการมันเริ่มต้นที่เมื่อกี้โจทย์มันบอกเริ่มต้นที่พายใช่ไหมถ้าถึงตรงนี้คือ2พายอันนี้คือมันเลยมา ถ้าเลยมามันก็เลยจะกลายเป็น2พายที่ครบรอบเลยมาพายส่วนสี่มันก็เลยกลายเป็น9พายส่วนสี่ส่วนในกรณีที่อยู่ quad สี่ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก quad สี่ก็คือไม่ถึง2พายก็คือ2พายถอยมาคือเอาตัวตั้งต้นนั่นแหละมาใช้นะครับ มันก็เลยกลายเป็น7พายส่วน4ตอบแล้วข้อนี้มี2คำตอบเพราะมันได้2 quadrant ก็คือ9พายส่วน4กับ7พายส่วน4โอเคไหมส่วนอันนี้มันเป็นทางด้านลบนะครับ จริงๆไปทางด้านลบก็ไม่ยากนะลองดูก็ได้ว่าเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าแป๊บนึงนะ อันนี้ครูไม่ได้สอนในห้องเนอะครูมาเพิ่มให้นะครับลบพายส่วน2ถ้าหมุนทางลบคือต้องหมุนลงเนอะลบพายส่วน2อยู่ตรงนี้ลบ2พายอยู่ตรงนี้ก็คือแบบนี้เอาโทษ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 จื๊บค่ะแบบนี้นะครับ แล้วไงต่อ เราต้องการค่า tan ที่มีค่าเป็นบวกนะก็ใช้หลักการเดิมโอ sin theta cos เพราะฉะนั้น quadrant ที่เป็นบวกคือ1กับ3แต่เนี้ยมันต้องระวังให้ดีเพราะว่าหมุนทางลบ โอเคไหมอ่ะเราหาเซตาตั้งต้นก่อนนะครับเซตาตั้งต้น จริงๆเราไม่น่าตรงนี้ใช้คำว่า q อันนี้เนอะน่าจะใช้คำว่าตั้งต้นมากกว่าอ่ะไม่ใช้ q 1แล้วกัน ใช้คำว่าตั้งต้นเดี๋ยวจะงงเพราะตรงนี้มัน q 1ซ้ำกันอ่ะขอใช้ตรงนี้เป็นคำว่าตั้งต้นละกัน เพราะฉะนั้นตั้งต้นตรงนี้คืออะไร ตั้งต้นตัวนี้ถ้าคุณสังเกตนะครับ แทนอะไรเอ่ยได้เท่ากับ1มันก็จะกลายเป็น45แต่อย่างที่45องศาเนอะแต่นี่มันคือเรเดียนเพราะฉะนั้นเวลาตอบก็ต้องตอบเป็นพายส่วน4เอ๊ะคุณไม่ได้คิดเลขผิดใช่ไหมข้อเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ผิดถูกแหละเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเซตาของเราเท่ากับพายส่วน4แต่ทีนี้เราอยากให้มันอยู่ quadrant ตรงนี้แต่อย่าลืมนะ ว่ามันคือการหมุนทางลบ เพราะฉะนั้นถ้าเราหมุนทางลบปุ๊บ ตรงนี้คือลบพายส่วน2ตรงนี้คือถ้าหมุนทางนี้คือลบพาย แต่มันไม่ถึง ถูกต้องไหมมันคือตรงนี้มันคือลบพาย แต่มันไม่ถึงลบพายไง เพราะฉะนั้นมันเลยจะได้เป็นอ่ะถ้าตกโค3ตรงนั้น มันจะได้เป็นเซตาของเราเท่ากับ มันจะถึงลบพายแล้วนี่คือหมุนทางลบนะต้องโฟกัสว่าหมุนทางลบนะ มันจะถึงลบพายแล้วแต่มันไม่ถึง มันถอยมา ถามว่าทำไมตรงนี้ถึงเป็นบวกหรือเมื่อเราใช้คำว่าถอย เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางแบบลบ ถ้าเราบอกว่าเราได้ลบพายแล้วตรงนี้เราใช้เป็นลบ มันจะเดินทางต่อ แต่ไม่ใช่ ตรงนี้เราต้องการเดินทางถอยกลับ มันเลยต้องการเป็นบวกแบบนี้ นี่คือข้อสังเกตบอกถึงบอกว่าไม่ซีคือไม่ซีเรียสนะครับ ตรงนี้มันก็เลยกลับมาเป็นลบ3พายส่วน4ถ้าตกตรงนี้ ถ้าตกควอ1ของปกติแต่คือมันก็คือการหมุนทางลบเนอะเซต้าของเราจะเป็นยังไงปึ๊บคือจริงๆตรงเนี้ยควอ1ตรงเนี้ยมันคือควอ4ทางลบใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติตรงนี้ปุ๊บมันจะถึง2พายแล้วแต่มันไม่ถึง มันก็คือต้องเป็นลบเนอะมันจะถึงลบ2พายแล้วแต่มันไม่ถึง ถอยว่าพายส่วน4มันก็เลยกลายเป็นลบ7พายส่วน4ซึ่งคำตอบเหล่านี้มันก็คืออยู่ในช่วงนี้ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นคำตอบจะมี2อันคือตัวนี้กับตัวนี้ นะครับ อ่ะ จบแล้วประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการเอามุมองศามาประยุกต์ใช้ในการหาค่า แล้วก็การไป adapt เรื่องของโจทย์สักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคเนอะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ทบทวนเยอะๆนะจะได้ทำได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ